การนำเสนอคลิปวิดีโอการสอนในหน่วยการจัดการเรียนรู้ที่ เจ็ด What should we do เรื่อง Giving Advice รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านขมิ้นเรืองราษฎร์รังสรรค์ ครูผู้สอน นางสาวประภาวี Praisin แผนการจัดการเรียนรู้นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียน หนึ่ง สามารถบอกความหมายของคำกริยาวลี verb phrase ได้อย่างถูกต้อง สอง สามารถสืบค้นปัญหาในชุมชน และสร้างประโยคให้คำแนะนำสำหรับปัญหานั้นๆได้อย่างเหมาะสม สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย โดยผู้สอนได้นำเอาวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ ทู ดับเบิลยู ทรี พี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ด้วยการบูรณาการการจัดการระหว่าง ที แพ็ค คลิว กระบวนการคิดขั้นสูง พี บี แอล และการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยมีบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ
มาดูคำแรกก่อนอ่ะทุกคนออกเสียงพร้อมกัน should should แปลว่าอะไรลูก ควร ส่วนคำนี้ shouldn't shouldn't แปลว่าไม่ควรนะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่าง Look at the first picture ดูที่รูปแรก What is she doing? Eat. What is she eating? Salad หรืออีกคำหนึ่งเราสามารถใช้คำนี้ก็ได้ healthy ถูกต้อง healthy food ก็คืออาหารที่มันเป็นไง ดีต่อสุขภาพ Should we eat healthy food? Yes. Yes, we อะไรคะ Yes, we should. Okay. The second picture. What is she doing? กิน กินเหมือนกัน What did she eat? กินอะไร eat อะไร Junk food เก่งมาก Junk food คืออาหารที่มันเป็นไงคะ ขยะเนาะ แสดงว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าเป็นอาหารขยะ ไม่ดี เราตอบแล้วล่ะว่า she eats junk food หรือ unhealthy food หมายความว่าอาหารที่มันเป็นไง ไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นครูถาม should we eat junk food? No. No, we อะไรคะ Shouldn't. Let's take a look at the vocabulary. อ่ะพร้อมกัน do exercise. อ่า do exercise แปลว่าอะไรคะ จากรูปภาพ ออกกำลังกาย ดังนั้น should we do exercise? Yes or no? Should we? Yes. Take medicine.
Medicine หมายถึงยา take คือการเอาเข้าเอาเข้าสู่ร่างกาย นั่นก็คือการทานยา If you are sick sick แปลว่าอะไร sick when do we need to take the medicine? เป็นไข้ นั่นก็คือ sick ถูกไหม If we are sick ดังนั้น we should อะไรคะ take อะไร medicine. Next มีใครอ่านได้ คำแรกคำนี้อ่านว่าอะไร Go อ่ะพร้อมกัน go to the dentist แปลว่า ไปหาหมอฟัน If we have tooth toothache tooth หมายถึงอะไร ฟัน ache คือเจ็บ ถ้าเกิดเราเจ็บฟันปวดฟัน ดังนั้นเราก็เลย we should go to the dentist โอเค ต่อไป นี่คำนี้อ่านว่า smoke smoke แปลว่าสูบบุหรี่ should or shouldn't? Shouldn't โอเค อ่ะ น่าจะสุดท้ายแล้ว อันนี้พร้อมกัน eat too many sweets คือกินอะไร อ่ากินขนมหวานหรือลูกอมมากเกินไปนะคะ sweet จริงๆ แปลว่า แปลว่าอะไร sweet แปลว่าอะไร หวานใช่ไหมพอเราเติม s เนี่ยทำให้มันเป็นคำนามมันก็หมายถึงขนมหวานหรือลูกอมนะดังนั้นครูถามหน่อยถ้าเกิด we if we eat too many sweets, should we eat or shouldn't we? Shouldn't ถูกต้องอ่ะต่อไปจะเป็นใบงาน จับคู่นะคะ หลังจากที่เรียนจับคู่แล้วนั้นนะคะ ข้างหลังมีอีกนะคะ ให้เราแต่งประโยคโดยใช้ฟังก์ชันที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้ คือ should กับ shouldn't นะคะว่าลักษณะกริยาการกระทำไหนที่เราควรทำหรือไม่ควรทำเช่นรูปที่หนึ่งเป็นรูปของการทำอะไร รูปที่หนึ่งเป็นรูปของการล้างมือ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า wash your hands wash your hands ดังนั้นเราควรหรือไม่ควรล้างมือ ควรถ้าควรเราใช้ should หรือ shouldn't? Should ดังนั้นเราก็แต่งประโยคไปโดยใช้ you should wash your hands คือข้อที่หนึ่งตรงกับรูปที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สองนักเรียนตอบว่าอะไรมันคือรูปอะไร ออกกำลังกายหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า do exercise ถูกไหมคะ do exercise ดังนั้นควรหรือไม่ควร ควรก็เป็น you do อ่าใครเสร็จข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่หนึ่งใหญ่แล้วทำข้อที่สองต่อเลย Shouldn't smoke too much. ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่คือรูปอะไร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ควรหรือไม่ควร ไม่ควร เขียนลงไป ไม่ควร You shouldn't drink too much alcohol. ข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าจุดจุดจุด if you are sick ถ้าเกิดคุณ sick คือคุณป่วย ดังนั้น you อะไรคะ should take อะไร take medicine อย่าง number five if you have a toothache อาการ toothache คือปวดฟัน ดังนั้นถ้าปวดฟันเราควรทำอะไร หาหมอฟัน ดังนั้นตรงนี้คือ you should go to the dentist. โอเค ต่อไปข้อที่เจ็ด play video game ใช่ไหม ดังนั้นครูมีห้อยตรงนี้มาให้ว่า too much แปลว่ามันเป็นไง มากเกินไป ดังนั้นมากเกินไปควรหรือไม่ควร ไม่ควร ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น you shouldn't play too much video game อ่ะใครเสร็จแล้ว ให้คะแนนตัวเองแล้วก็ส่งเอกสารมาคืนคุณครู ต่อไปนะคะ กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำคือ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูให้การบ้านใช่ไหมแบ่งกลุ่มแล้วเรียบร้อย อืมให้เราไปสำรวจชุมชนของตัวเองมาใช่ไหมคะ Explore your communities ว่าชุมชนของเราเนี่ย what problems do we have inside our community ชุมชนของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างที่เราพบเจอและนักเรียนเตรียมมาแล้วถูกไหมครูจะมีกระดาษให้กลุ่มละหนึ่งแผ่นนะคะ ให้เราเนี่ยช่วยกันเนาะ brainstorming คือการระดมความคิดกันว่าแต่ละคนที่ไปหามาเนี่ยได้ปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็เลือกมาหนึ่งปัญหาที่เป็นปัญหาของกลุ่มตัวเองนะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ปัญหาแล้วจะให้เรา give advice เราจะแก้ไขมันหรือเราควรจะทำยังไงไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้น กลุ่มละเอาสักกี่ดี How many advice five ได้ไหม เพราะเรามีกัน หก คนเนาะ At least five advices for that problems นะคะ นั้นสรุปนะคะเรารู้แล้วว่า should แปลว่าอะไร shouldn't แปลว่าอะไร เวลาที่เราจะ giving advice หรือเวลาที่เราจะให้คำแนะนำกับใครสักคน เราสามารถใช้โครงสร้างนี้ได้เลย ก็คือ S คืออะไรคะ มาจากอะไร S subject ตามด้วย should หรือ shouldn't ตามด้วย verb ช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่ หนึ่ง ซึ่ง verb ช่องที่ หนึ่ง หมายความว่า verb ตัวนั้นจะต้องไม่เติมอะไรบ้าง S หรือ es นั่นเองนะคะ เช่นครูบอกว่า we should brush our teeth every day หมายความว่าไง we หมายถึงพวกเรา should แปลว่า ควรที่จะอะไรคะ brush our teeth ทำอะไร แปรงอะไร แปรงฟันทุกวันจริงหรือไม่จริงประโยคนี้ จริงใช่ไหมคะ
ข้อสรุปที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ จากการประเมินใบงานและชิ้นงาน พบว่า หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำกริยาวลี verb phrase ได้อย่างถูกต้อง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก สอง นักเรียนนำปัญหาที่ได้ไปสืบค้นภายในชุมชนของตนเอง มาระดมความคิดกับสมาชิกภายในกลุ่มจนได้หนึ่งปัญหาหลัก และสามารถสร้างประโยคให้คำแนะนำสำหรับปัญหานั้นๆ กลุ่มละ ห้า ประโยคได้อย่างถูกต้อง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง สื่อสาระการเรียนรู้ที่นำมาสอนขาดความน่าสนใจ สอง ด้วยกิจกรรมภายนอกที่มีจำนวนมากในภาคเรียนที่สอง ทำให้ระยะเวลาในการจัดการเรียนรู้ในหน่วยนี้ไม่เพียงพอแนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ศึกษาค้นคว้ารูปแบบสื่อที่น่าสนใจมากขึ้น เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความอยากเรียนรู้ สอง ปรับแผนการจัดการเรียนรู้ให้กระชับเวลาลง แต่ยังคงครอบคลุมสาระการเรียนรู้ที่เป็นหัวใจหลักของหน่วยการเรียนรู้นี้